ก็อยู่รอบ รอบค่ำเออที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับ วันนี้ก็อยู่กับ ฟอร์ด แอปเปิล นั่นเองนะครับ ผมก็ไลฟ์สดรอบค่ำนะครับ วันนี้นะฝากพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนชมรถสวยๆ เราก็มาทักทายพี่พี่ เอฟ ซี ของช่อง YouTube Channel Ford Apple นั่นเองนะครับ ก็อยู่ที่โชว์รูมนั่นเองนะโรงแต่งของโชว์รูมนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจรถ Ford ติดต่อได้นะกระบะ Ranger หรือ Everest เนี่ยสามารถโทรสอบถามได้ที่ Ford Apple ได้เลยนะครับอ่าวันนี้ อยู่กันที่โรงแต่งของโชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะโชว์รูมยอดขาย อันดับหนึ่งในประเทศไทยนะพี่โอ้โหฝนตกนะครับฝนตก ฝนตกนะตอนนี้ที่โชว์รูมนะครับ อ่าวันนี้ก็ เราไม่ได้มีรถแต่งให้ชมนะวันนี้มีรถเดิมๆให้ดูนะครับฝากพี่ เอฟ ซี ทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจให้ด้วยนะครับผมสนใจรถรุ่นไหนก็สอบถามโปรโมชั่นได้นะวันนี้นะครับ ตอนนี้มี Everest Everest สิบนะครับรุ่นเริ่มต้นราคาหนึ่งสองสี่เก้านะครับราคาหนึ่งสองสี่เก้าโปรโมชั่นพิเศษนะครับ หนึ่งสองสี่เก้าได้ชุดแต่งรอบคันนะครับได้ล้อแม็กนะครับได้ประกันภัยชั้นหนึ่งหนึ่งปีนะ อ่าสปอร์ตขับสองราคาพิเศษแปดเก้าเก้านะครับแปดเก้าเก้าเอ่อได้ล้อแม็กได้ชุดแต่งนะครับครบเลยเออนะครับ อ่าเอเวอเรสต์ Wildtrak สีขาวมุกนะครับกระบะ Wildtrak วี หก สีเหลืองนะ อ่ามีรถให้ชมนะครับก็ฝาก พี พี เอฟ ซี นะครับ จะชอบคันไหนก็สอบถามได้นะโปรโมชั่นนะครับ เอเวอเรสต์ สิบนะครับราคาพิเศษ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้ชุดแต่งรอบคันนะครับได้ล้อแม็กยาง พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งหนึ่งปีนะครับ สนใจทักไลน์นะ ไอ ดี ไลน์อยู่ใต้ใต้ไลฟ์สดนี้นะสอบถามโปรโมชั่นได้นะครับรอบค่ำฝนตกยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะ ฝนตกนะที่โชว์รูมนั่นเองนะครับ อ่ะฝากพี่ เอฟ ซี ด้วยนะครับสนใจคันไหนสอบถามโปรโมชั่นได้นะครับ แล้วก็สปอร์ตตอนนี้มีราคาพิเศษแปดเก้าเก้านะครับที่จากปกติเก้าเก้าเก้าตอนนี้ราคาพิเศษอยู่แปดเก้าเก้านะครับ เป็นสปอร์ตขับสองนะครับเกียร์ออโต้หกสปีด
โอ้หัวขาว
ยังไม่ได้ย้อม เป็นเกียร์ออโต้หกสปีดสำหรับสปอร์ตขับสองนะครับ เครื่องดีเซล ก็ฝนตก กระบะ Wildtrak วี หก หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นสี่พันสีเหลือง
อืม
ปกติเออ
เปิ้ลมึงเหมือนไอ้ยอดมากเลยเปิ้ลแบบเข้าใกล้ไม่ได้อะ
จ้าจ้า โอ้
ทำเหมือนเขินน่ะ
อืมเนี่ยคนดูสิบแปดแล้วเนี่ย YouTube มันมีกล้องอยู่เลยเนี่ยเนี่ยมีกล้องอยู่
มีก็ช่าง
เออ
กูไม่ได้เป็นชู้ไม่ได้เป็นชู้กับใครเนี่ย
จักสี เออนะครับอ่ะฝาก วี เอฟ ซี ด้วยนะครับอ่าครับคนเข้ามาชมแล้วนะครับ อยากได้คันไหนนะครับกระบะเรนเจอร์สี่ประตูนะครับแล้วก็เอเวอเรสต์นะครับนี่เอเวอเรสต์เทรนรุ่นเริ่มต้นนะครับราคาหนึ่งล้าน สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันนะครับเราไม่ขายเราขายหนึ่งล้านสองแสน สี่หมื่นเก้าพันนะ รุ่นเริ่มต้นสำหรับเอเวอเรสต์เทรนนะครับสปอร์ตก็ ราคาพิเศษแปดเก้าเก้า นะครับ ตอนนี้กระบะสี่ประตูขายดีก็จะเป็นรุ่นสปอร์ต กับรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะครับรุ่นสปอร์ตกับ เอ็กซ์ แอล เอส ลูกค้าซื้อเยอะครับพี่ตอนนี้นะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นหลายแบบด้วยตอนนี้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับดอกเบี้ย ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับโปรราคาพิเศษนะครับแล้วก็โปรส่วนลด ช่วยเงินดาวน์นะครับ โปรดาวน์เริ่มต้นนะครับโอ้โหหลายแบบมากตอนนี้นะครับ แต่งได้ครับพี่แต่งชุดเหล็กรอบคันใส่ชุดยกแต่งวิกเตอร์อะไรได้หมดเลยตอนนี้นะชุดแต่งเยอะมากสำหรับลูกค้าที่อยู่แถวฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับพี่ผมผมอยู่โชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะอยู่แถวถนนประเสริฐมนูกิจนะครับพี่นะครับอยู่ตอม่อที่เจ็ดสิบประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองนะครับแล้วก็อยู่ติดกับโรงแรมสกายโดมนะแล้วก็ติดกับศูนย์มาสด้ามาสด้าก็คือโชว์รูมเดียวกันกับฟอร์ดเพราะว่าเจ้าของเดียวกันนะครับ ก็ลูกค้าลูกค้าอยู่แถวฟอร์ดเกษตรเนี่ย มาดูรถจริงได้ครับพี่มาดูตัวอย่างรถก่อนได้นะครับไม่ซื้อไม่ว่าครับพี่มาดูก่อนนะอยากได้แบบไหนบอกได้เลยนะครับ ผมพาเดินชมรถตัวอย่างก่อนว่าพี่ชอบแบบไหนนะอยากได้รุ่นย่อยรถราคาไหนนะครับเงินดาวลูกค้ามีตั้งงบดาวไว้เท่าไหร่นะครับพี่อยากผ่อนค่างวดไม่เกินเท่าไหร่นะ ก็สอบถามปรึกษาได้นะครับพี่แล้วก็ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยผมก็ยินดีนะครับขับส่งรถถึงบ้านนะครับแล้วก็เดี๋ยวผม ก็จะมีเจ้าที่ไฟแนนซ์เนี่ยทำสัญญาถึงบ้านเลยนะครับพี่ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวนะครับปรึกษาได้นะครับพี่ออกรถยังไงนะออกรถยากไหมเงื่อนไขเป็นยังไงบ้างเนี่ยอันนี้เราสามารถพูดคุยได้นะครับพี่ เอฟ ซี นะครับ สอบถามได้นะครับ อ่า เอ็กซ์ แอล เอส สีบรอนซ์เงินนะครับแพลทินัมสีขาวนะครับเนี่ยจอดกันเรียงรายเลยนะ รถพวกนี้จะเป็นรถที่จอดรอแต่งกันนะครับพี่จอดรอแต่งให้ลูกค้านะครับ อ่าก็มี จุดแต่งก็มีหลายแบบนะครับ หลายราคาหลายแบบนะอยากได้แบบไหนทักได้นะครับพี่คอมเมนต์ได้นะครับพี่สอบถามโปรโมชั่น ทักสอบถามได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงใจนะครับผมที่ปรึกษาการขายอยู่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพี่ถูกต้องตามฟอร์ดมีรหัสพนักงานครบเลยนะครับอ่า สำหรับลูกค้าที่สนใจรถฟอร์ดก็สอบถามโปรผมได้นะครับพี่ไม่ต้องเกรงใจนะสอบถามได้เลย ลูกค้าทำอาชีพอะไรนะครับลูกค้าอยู่จังหวัดไหนนะครับ เออดาวเริ่มต้นเท่าไหร่เงี้ยมีงบดาวเท่าไหร่นะสามารถพูดคุยได้เลยนะครับพี่ ผมลงคลิปไปเยอะมากนะพี่ในช่อง YouTube นะครับ ลงคลิปไปเยอะมากพี่เข้าไปดูคลิปเต็มผมก่อนก็ได้ครับแล้วก็ชอบคันไหนพี่ก็แคปมาแคปรูปมาให้ผมว่าพี่ชอบแบบนี้เออใช้เงินเท่าเอารถเท่าไหร่นะครับซื้อสดมีรถพร้อมส่งมอบเลยไหมตอนนี้รถพร้อมส่งมอบแทบทุกรุ่นเลยนะครับพี่ตอนนี้นะครับ รถพร้อมส่งมอบแทบทุกรุ่นเลยนะไม่ว่าจะเป็นกระบะเรนเจอร์เอเวอเรสต์ทุกรุ่นนะครับตอนนี้มีรถพร้อมส่งแพลตินัมก็รอรถประมาณวันสองวันก็ได้รถแล้วนะครับ เพราะว่าที่บริษัทโรงงานฟอร์ดอะมีสต็อกรถเยอะอยู่นะครับพี่จองมาปุ๊บเนี่ยผมเบิกขอรถได้เลยนะครับ มีหลายแบบครับพี่สามารถสอบถามได้เลยนะครับพี่โปรโมชั่น อยากได้คันไหน เข้าไปดูคลิปผมในช่องก่อนก็ได้ครับพี่ดูว่าเออพี่ชอบแต่งแนวไหนเนี่ยก็สามารถสอบถามได้นะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับวันนี้ไลฟ์สดกันรอบดึกครับพี่ รอบดึกนะครับฝนตกด้วยนะที่โชว์รูมนะครับพี่ๆอยู่ที่ไหนอยู่บ้านเนี่ยฝนตกกันบ้างไหมครับพี่แถวบ้านนะครับแต่ที่โชว์รูมผมตกครับตกแรงด้วย ตกแรงแล้วก็หยุดแล้วด้วยแล้วก็ตกปล่อยๆนะครับ อ่าพูดคุยกันได้ครับพี่ พูดคุยกันได้แล้วก็อ่า เสนอความคิดเห็นได้นะครับลูกค้ามีปัญหาลูกค้าใช้รถฟอร์ดแล้วมีปัญหาอะไรเนี่ยก็สามารถสอบถามได้นะครับแต่ถ้าผม ถ้าถามถ้าลูกค้ามีประสบปัญหามาแล้วถ้าผมไม่รู้นะเดี๋ยวผมจะหาคำตอบมาให้ครับพี่ add ไลน์กันได้ครับ add ไลน์ได้ ไม่ซื้อรถไม่ว่าครับพี่มาพูดคุยกันได้นะครับผมแชร์ประสบการณ์นะครับแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ เราก็อยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งในประเทศไทยนะครับ อ่ะวันนี้นะครับ ก็มาไลฟ์สดกันนะไม่ค่อยได้ผมค่อยได้ไลฟ์ใน YouTube นะ นะครับก็ฝาก พี เอฟ ซี นะกดติดตามใน TikTok ผมด้วยนะผมก็ทำ TikTok ทำ YouTube ทำเพจ Facebook นะครับช่อง Ford Apple นะครับสามารถ search ได้เลยนะครับ แอป TikTok ก็ Ford Apple นะครับเพจก็ Ford Apple อ่า YouTube ก็ Ford Apple นะ ชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับ search search ที่แอปไหนก็เจอนะครับ ฝากด้วยนะถ้าอยากถ้าลูกค้าแบบสนใจรถ Ford ก็เข้าไปดูผมก่อนได้นะครับมีคลิปเยอะมากๆเลยนะอ่านะครับ วันนี้ก็ไลฟ์สดกันที่โชว์รูมนะฝนตกรอบค่ำนะครับ คันคันกระบะ Wildtrak สีเหลืองนะครับพี่เป็นรถผู้บริหารนะครับตอนนี้มีส่วนลด สองแสน นะครับราคาเต็ม หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นสี่พัน เออได้ส่วนลด สองแสน นะครับเลขไมล์ประมาณ ห้าพัน ครับพี่ได้เลขไมล์ ห้าพัน แล้วก็ได้ส่วนลด สองแสน เลยนะก็จะเหลือราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสี่พัน เออลดไป สองแสน เพราะว่าส่วนลด สองแสน เป็นรถผู้บริหารครับผมเลขไมล์ประมาณ ห้าพัน ครับพี่รถปลดระวางนะครับเป็น Wildtrak วี หก ครับพี่ Wildtrak วี หก เครื่อง สามพัน นะเป็นดีเซลนะครับ เลขไมล์ ห้าพัน ครับพี่รถเป็นรถผู้บริหารรถ test drive นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ test ครับส่วนมากจะขับวิ่งใช้งานมากกว่าวิ่งออกบูธครับพี่หลักๆนะครับ ลูกค้าไม่ค่อยได้ test อะไรเยอะมากครับพี่เพราะว่ารถรถไม่ช้ำเอาง่ายๆเลยนะพี่นะเหมือนรถป้ายแดงครับรถเลขไมล์ ห้าพัน นะ สปอร์ตขับสองนะราคาแปดเก้าเก้านะครับราคาพิเศษเอเวอเรสต์ สิบราคาหนึ่งสองสี่เก้าโปรโมชั่นและลดราคาพิเศษ ดีมากๆเลยนะพี่ๆตอนนี้นะครับ อ่าฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสนใจรถฟอร์ดคันไหนก็เข้าไปดูในช่องผมก่อนได้นะครับพี่ดูคลิปเต็มผมก่อนได้เลยนะครับ มีรถให้ดูเยอะมากหรือพี่ add ไลน์ผมก็ได้ครับผมลงลิงก์ไลน์ไว้ในใต้ใต้ไลฟ์สดในเพิ่มเติมนะครับพี่ ติ๊กตรงเพิ่มเติมนะครับแล้วก็จะมี ไอ ดี ไลน์ผมพี่สามารถเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นรถฟอร์ดได้นะครับ อยากได้แบบไหนก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ โปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับโปรโมชั่นส่วนลดช่วยดาวนะครับ โปรโมชั่น ฟรีชุดแต่งโปรโมชั่นส่วนลดจัดเต็มนะเลือกได้พี่จะเอาแบบไหนนะพี่มีงบดาวเท่าไหร่เนี่ยอยู่จังหวัดไหนประกอบอาชีพอะไรก็พูดคุยได้นะครับ ดูไลฟ์สด YouTube ผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับอ่านะ พี่ เอฟ ซี ฝนตกที่บ้านกันไหมครับพี่นะครับฝนตกที่บ้านกันหรือเปล่านะ ตอนนี้รอบสองทุ่มสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับฝนตกกันบ้างไหมครับที่บ้านนะแต่ที่โชว์รูมผมมาตกตกแรงไปแล้วรอบนึงแล้วก็หยุดตอนที่ตกปล่อยๆนะครับผมก็ยังไม่ได้กลับบ้านเลย <laughs> ก็มาไลฟ์สดให้ชมกันนะครับพี่มีเวลาว่างผมก็จะไลฟ์สดบ่อยๆนะครับพี่พี เอฟ ซี นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมก็ทำคลิปไปเยอะมากครับพี่คลิปสั้นคลิปยาวนะครับเข้าไปดูกันด้วยนะครับจะได้ แต่อาจจะเป็นแรงบันดาลใจนะให้เราแบบอนาคตพี่ๆอาจจะมาซื้อรถกับผมก็ได้นะเออชอบแบบไหนดูเป็นตัวอย่างนะครับ ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ลูกค้าถามผมชอบถามผมเยอะมากเลยว่า Ford จะมีเปลี่ยนโฉมอีกไหมนะผมบอกได้เลยว่าไม่มีครับตอนนี้ เพราะว่าโฉม Next Gen เนี่ยเขาเปิดตัวปีปี สองพันยี่สิบสอง ใช่ไหมโมเดลเนี่ยมันจะขายปีประมาณสิบปีครับพี่ปี สองพันสามสิบสองอ่ะถึงจะเปลี่ยนโมเดลใหม่นะครับ ก็คือลูกถ้าเราซื้อตอนเนี้ย ลูกค้าผ่อนเจ็ดปี <laughs> ผ่อนงวดหมดใช่ไหมผ่อนหมดปุ๊บเจ็ดปีฟอร์ดโฉมเปลี่ยนโฉมใหม่ <laughs> เออแล้วก็แล้วก็เราก็ turn turn ตัวนี้แล้วก็ออกใหม่นะ <laughs> เออได้อยู่นะ ผ่อนเจ็ดปีผ่อนรถหมดโฉมใหม่ออก แล้วก็ขาย return ใหม่แล้วก็ซื้อใหม่ซื้อโฉมใหม่นะเออได้อยู่นะครับพี่ นะครับอ่ะโอเคนะครับลูกค้าอยู่ที่ไหนนะครับสามารถพูดคุยได้แชร์ประสบการณ์ได้นะครับ ลูกค้าใช้รถ Ford อยู่ประสบปัญหาตรงไหนนะครับคิดไม่ออกหรือไม่สบายใจอะไรยังไงก็พูดคุยได้นะครับพี่พี เอฟ ซี นะครับ สอบถาม Ford โปรโมชั่นได้เลยนะครับ อ่ะไปดูใกล้ๆหน่อยฝนหยุดแล้วนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับพี่นะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปไลฟ์สดนะครับวันนี้ก็อยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคันสีเหลืองนี้นะครับพี่ พี่ เอฟ ซี ถ้าอยากได้กระบะ Wildtrak วี หก เครื่อง สามพัน ดีเซลนะมีส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับส่วนลด สองแสน นะครับพี่เป็นรถผู้บริหารนะครับรถ test drive นะครับเลขไมล์ประมาณ ห้าพัน ครับพี่ เลขไมล์ประมาณ ห้าพัน เป็นรถ test drive แต่ไม่ค่อยได้ test นะพี่คันนี้ส่วนมากจะวิ่งออกบูธจะเป็นส่วนใหญ่ออกบูธออกงานนะครับ ได้ส่วนลด สองแสน เลยนะพี่จากราคาราคารถ หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นสี่พัน นะพี่ได้ส่วนลด สองแสน หนึ่งเหลือราคารถ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นสี่พัน นะครับเลขไมล์ ห้าพัน ครับพี่รถใหม่ป้ายแดงนะ เป็นรถใหม่ป้ายแดงแต่เป็นรถผู้บริหารรถ test drive นะครับ วิ่งไปวิ่งเลขไมล์วิ่งประมาณ ห้าพัน ครับผมคันนี้ส่วนลด สองแสน เลยนะครับพี่เอาส่วนลด สองแสน นะเป็นลดราคารถได้ ส่วนลด สองแสน ช่วยดาวได้ส่วนลด สองแสน เอาไปแต่งได้ครับพี่ได้สามอย่างเลยหรือจะเอาส่วนลด สองแสน น่ะไปซับดอกเบี้ยให้ลูกค้าก็ได้นะครับพี่เลือกเลยจะเอาแบบไหนนะในงบส่วนลด สองแสน นะครับผมจัดให้เลยครับพี่ ถ้าช่วยดาวนะครับถ้าช่วยดาว อ่าเปอร์เซ็นต์ดาวเท่าไหร่เอาส่วนลดสองแสนไปกบนะครับสมมติว่าดาวสองแสนห้าพี่จ่ายเงินดาวห้าหมื่นอีกสองแสนผมช่วยดาวไปให้นะครับโอ้โหดีมากๆเลยพี่ได้รถกระบะสี่ประตู Wildtrak วี หก เลยนะครับพี่คันนี้ แรงม้าสองร้อยห้าสิบแรงบิดหกร้อยเลยนะครับรถผู้บริหารปลดละวางนะเลขไมล์ห้าพันครับพี่สีเหลือง รักเรโร่นะรักเจโร่สีพิเศษนะครับคันนี้ เป็นรถปียี่สิบสี่ครับพี่ประมาณประมาณประมาณกลางปียี่สิบสี่ครับผมกลางปียี่สิบสี่ครับพี่รุ่นนี้นะ กลางปียี่สิบสี่ประมาณเดือนหกเดือนเจ็ดนะ เดือนหกเดือนเจ็ดนะครับอ่าแล้วก็สปอร์ตสีเทาดำคันนี้เป็นรถ ขับสอง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะคันนี้ก็มีโปรโมชั่นลดราคาพิเศษเหลืออยู่แปดเก้าเก้านะครับพี่ ลดโปรโมชั่นเหลืออยู่แปดเก้าเก้าจากราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทลดไป หนึ่งแสน บาทเลยเหลือแปดเก้าเก้าตามแคมเปญที่ Ford ลงโฆษณาตอนนี้เลยนะครับพี่ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งหนึ่งปีนะครับ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งหนึ่งปีลูกค้าไม่ต้องจ่ายประกันได้ส่วนลด หนึ่งแสน เต็มๆเลยลดราคาตัวรถนั่นเองนะครับหรือจะเอาส่วนลด หนึ่งแสน มาช่วยดาวได้ครับพี่ ส่วนลด หนึ่งแสน มาช่วยดาวได้ส่วนลด หนึ่งแสน ไปลดราคาตัวรถได้นะครับ หรือจะเอาส่วนลด หนึ่งแสน ไปช่วยดอกเนื่องดอกเบี้ยได้นะครับพี่โอ้โหโปรโมชั่นนะครับ อยากได้ชุดแต่งแบบไหนพี่เลือกได้เลยนะครับ Ford Sport ขับขับสองถ้าขับสี่ไม่ได้เล่นโปรครับพี่ขับสี่เป็นราคา หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขับสี่ราคาปกติครับพี่จะเล่นเฉพาะสปอร์ตขับรุ่นขับสองนะครับ อ่าเรามี Everest สิบนะครับคันนี้สีดำราคาพิเศษตอนนี้อยู่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทจากปกติ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน นะ เราไม่ขายเราขาย หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่งปีได้ชุดแต่งรอบคันได้ล้อแม็กขอบยี่สิบ คือลูกค้าออกไปเนี่ยรถหล่อเลยนะครับพี่ราคาพิเศษ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเจ็ดปีดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่างวดอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ครับผม หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนเจ็ดปีนะครับ Everest สิบ ราคา หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทราคานี้จบพร้อมชุดแต่งอ่าจบพร้อมชุดแต่งล้อแม็กยางนะครับเป็นยาง เอ ที แล้วก็จบ ประกันภัยชั้นหนึ่งหนึ่งปีด้วยนะครับโอ้โหโปรโมชั่นดีมากๆครับพี่รีบซื้อรีบจัดเลยตอนนี้นะครับอ่ะมาฝั่งนี้บ้างนะครับ เอ็กซ์ แอล เอส เจ็ดเก้าเก้า ราคาพิเศษเจ็ดเก้าเก้าจากปกติ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน ขายราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้ประกันภัยชั้นหนึ่งหนึ่งปีได้ชุดแต่งรอบคันเหมือนกันนะครับ ได้เป็นสี่ประตู เอ็กซ์ แอล เอส นั่นเองนะครับ พี่ พี เอฟ ซี โอ้โหราคาดีมากนะครับแล้วก็ Platinum Everest Platinum คันนี้ก็รอแต่งลูกค้านะครับชุดแต่ง Victor wrap สีเทาซาตินนะครับแล้วก็ ล้อขอบยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวคันนี้คันนี้จะมาเปลี่ยนล้อให้นะ ลูกค้าจะใส่ล้อยี่สิบแต่ยางโตโยนะใส่แม็กยี่สิบนะครับคันนี้เป็น Platinum ราคาสองแสนเออสองล้านสองแสนแปดหมื่นสี่พันนะ สีเทาซาตินคันนี้นะครับ พี่พี เอฟ ซี นะอยากได้คันไหนทักได้เลยนะครับ อ่าฝั่งนี้ก็มีรถให้เรา ชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะพี่ เอฟ ซี นะครับจะได้ไม่พลาดชมรถสวยๆกันนะครับอ่านะ เจอ Ford Apple ก็ต้องเจอรถหล่อๆครับพี่ๆนะครับ เจอ Ford Apple ก็ต้องเจอรถหล่อๆนะครับรอบค่ำรอบค่ำมาไลฟ์สดกันนะครับ คอมเมนต์ได้นะครับพี่หรือจะทักข้อความผมได้นะ ทักข้อความทัก ไลน์ ไอ ดี ผมได้ ไอ ดี อยู่ด้านล่างด้านล่างใน Live สดนะ <laughs> มี ไอ ดี ไลน์ อยู่นะพี่ทักทัก ไอ ดี ไลน์ ผมได้นะครับ โปรดีมากครับพี่หรือลูกค้ามาดูรถที่โชว์รูมก่อนก็ได้ครับฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับพี่ ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับมีมาดูมาดูชุดแต่งก่อนได้เลยครับพี่ดูตัวอย่างการแต่งดู รถเดิมๆนะครับรถรุ่นย่อยว่ามีรุ่นไหนบ้างของฟอร์ดนะครับเราก็สามารถมาดูได้นะครับพี่มาดูได้เลยนะครับยินดี ยินดีบริการครับพี่นะ มาด้วยใจกลับไปด้วยรอยยิ้มนะมาด้วยใจกลับไปด้วยรอยยิ้มนั่นเองนะครับอ่านะครับพี่ สอบถามโปรโมชั่นผมได้นะครับพี่พี เอฟ ซี นะครับอยากได้แบบไหนก็เลือกได้ครับพี่มีโปรหลายแบบนะโปรหลายแบบนะครับ ผมลงคลิปไปเยอะมากครับพี่เข้าไปดูในคลิปช่องผมก่อนได้นะครับ ชอบคันไหนพี่ก็แคป มาบอกผมได้ <laughs> เออนะมาบอกผมได้นะครับ โปรโมชั่นลดเยอะมากครับตอนนี้ ลูกค้าอยู่ที่ไหนนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับพี่มีเจ้าที่ทำสัญญาถึงบ้านลูกค้าอยู่จังหวัดไหนไฟแนนซ์ไปจังหวัดนั้นเลยนะครับอยู่ที่ไหนผมขับรถส่งถึงบ้านเลยนะครับพี่เราจะเจอหน้ากันวันรับรถนะครับระหว่างลูกค้าแล้วก็เซลล์นะ ผมจะขับรถส่งถึงบ้านให้พี่เลยนะครับแล้วก็จะสอนอธิบายการใช้งานรถให้พี่เองนะครับกับมือเลยนะ ผมจะไปส่งรถพี่กับมือถึงบ้านแล้วผมก็จะสอนการใช้งานรถเบื้องต้นให้กับพี่เลยนะครับ ซื้อกับผมผมก็ ซื้อกับผมเนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบหลังบริการหลังการขายนะครับอ่านะเออผมสอนการใช้งานรถพี่ไม่ต้องกลัวครับพี่เราไม่ทอดทิ้งกันอยู่แล้วนะครับ ไม่ทอดทิ้งกันนะครับ มีปัญหาอะไรโทรหาผมได้ตลอดไลน์มาได้ตลอดเลยครับพี่รถมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยพี่สามารถ ทักหาผมได้นะครับ เข้าศูนย์ฟอร์ดได้ทั่วประเทศครับพี่ฟอร์ดไหนเขาไม่ฟอร์ดไหนเขาไม่ให้เราเข้าร้องเรียนได้เลยนะ ฟอร์ดเข้าได้ทุกพี่อยู่จังหวัดไหนพี่เข้าฟอร์ดใกล้ๆบ้านเราได้นะครับถ้าฟอร์ดเขาไม่ให้พี่เข้าเนี่ยพี่ร้องเรียนได้เลยนะ นะครับเป็นกฎของฟอร์ดนะครับว่าลูกค้าต้องเข้าได้ได้ทุกจังหวัดนะครับอ่าถ้าฟอร์ดที่ไหนเขาไม่รับพี่รถไม่รับ ไม่รับรถพี่พี่บอกผมได้เลยเดี๋ยวผมร้องเรียนให้ <laughs> ประมาณนี้นะครับพี่นะ อ่าแล้วก็ เอ่อ เดี๋ยววันที่ สิบเก้า ยี่สิบ จะมีฉลองครบรอบ ยี่สิบเก้า ปีของ Ford นะครับในประเทศไทยนะ ยี่สิบเก้า ปีก็ถ้าตอน ยี่สิบเก้า ปี Ford ไทยอ่าครบรอบ ยี่สิบเก้า ปีที่ Ford มาขายในประเทศไทยนะครับเออนะยี่สิบเก้า ปีผมอายุ สี่สิบ ตอนผมอายุ สิบเอ็ด ขวบ Ford เพิ่งเข้ามาขายเออนะ ตอนผมอายุ สิบเอ็ด ขวบอ่ะ เพิ่งได้เพิ่ง Ford เพิ่งเข้ามาขายตอนนี้ผม สี่สิบ แล้วนะครับ ก็ตอนอายุ สิบเอ็ด เพิ่งเพิ่งเริ่มเป็นรถ Ford ในประเทศไทยนะครับ ยังเป็นวัยยังเป็นเด็กโตอยู่เลยตอนนั้นนะครับ วันที่ สิบเก้า ยี่สิบ นี้นะครับมีงานนะครับที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ฉลองครบรอบ ยี่สิบเก้า ปีนะครับที่ฟอร์ดในไทยเรานะมีดนตรีมีอาหารนะครับ พี่มาทดลอง test drive รถมีของชำร่วยแจกครับพี่มีของสมนาคุณนะเออนะครับมาถ้าลูกค้าอยู่แถวฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับพี่มาทดลองขับรถได้มีของสมนาคุณให้ติดติดไม้กับติดไม้ติดมือกลับบ้านนะครับไม่ได้มาพี่ไม่ได้กลับตัวเปล่าพี่ได้ของสมนาคุณกลับบ้านด้วยนะครับแล้วก็ มีดนตรีมีอาหารนะครับนะครับแวะมาได้เลยครับพี่นัดผมก่อนได้นะนัดล่วงหน้าผมก่อนได้เลยนะลูกค้าจะมาวันไหนช่วงเวลาไหนบอกได้เลยเดี๋ยวผมจะพาชมรถ test drive นะครับ อ่านะครับพี่ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ สิบเก้า ยี่สิบ นี้มีงานนะที่ฟอร์ด พระนครเกษตรนวมินทร์ฉลองครบรอบ ยี่สิบเก้า ปีฟอร์ดไทยแลนด์นั่นเองนะครับ อ่ะนะครับก็เดี๋ยว อีก แป๊บหนึ่งผมก็จะลงไลฟ์แล้วนะพี่ บี เอฟ ซี นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะพี่ฝากฝากช่อง ฟอร์ด แอปเปิล ไว้ด้วยนะครับเห็นคลิปผมก็ ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่จะได้มีรถสวยๆจะได้มีรถให้พี่แฟนเพจได้ชมกันตอนนี้อาจจะยังไม่มีไม่มีกำลังซื้ออนาคตถ้าพี่มีเงินพี่อย่าลืมผมนะ ฟอร์ด แอปเปิล นะครับยินดีให้บริการนะครับส่งมอบ ถึงบ้านให้เลยนะครับพี่นะครับผมจะดูแลพี่ตั้งแต่ก่อนซื้อถึงหลังการขายนะพี่ไม่ต้องกลัวผมไม่ทอดทิ้งแน่นอนนะพี่โทรหาผมได้ตลอดนะครับไลน์มาได้ตลอดมีปัญหาอะไรพี่ไลน์มาได้ตลอดเลยนะครับชุดตรงชุดแต่งมีปัญหาอะไรเนี่ยผมจัดการให้ได้หมดเลยนะครับพี่ดูแลให้นะดูแลให้นะครับ ฝาก ฟอร์ด แอปเปิล ฝากผมมาด้วยนะครับพี่ถ้าสนใจรถ Ford ก็นึกผมก่อนคนแรกเลยนะพี่ ฟอร์ด แอปเปิล นะครับผมนะครับ อ่ะ ไปเจอไปเจอช่องเซลล์สาวๆนะครับ หน้าอก บูมๆนะครับ <laughs> ก็อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อันนี้ไปนะพี่นะครับ <laughs> เซลล์ฟอร์ดบางเซลล์ฟอร์ดบางท่านแบบโอ้โหสวยขาวหมวยน่ารักเลยนะนะครับ ลูกค้าลูกค้า พี พี เอฟ ซี ผู้ชายก็ชอบกันนะครับก็ฝากผมไปด้วยนะครับพี่ <laughs> ผมอาจจะไม่ได้นมโตแบบเขาแต่ผมก็ บริการด้วยใจนะครับผมนะครับฝากพี่พี เอฟ ซี ด้วยนะครับผมนะครับก็ถ้าอยากได้รถฟอร์ดนะครับหรือมีเพื่อนมีญาติอยากออกรถฟอร์ดก็แนะนำผมได้นะครับพี่ผมจะบริการลูกค้าอย่างจริงใจนะครับไม่ต้องกลัวครับพี่นะครับมาที่โชว์รูมได้ครับพี่มาที่โชว์รูมได้นะครับมาคุยกันได้นะครับ ลูกค้าอยู่ที่ไหนนะผมก็จะไปส่งรถถึงบ้านเลยนะครับพี่ฝากช่อง Ford Apple ไว้ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลงไลฟ์แล้วนะพี่ เอฟ ซี นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับฝาก เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เราก็ทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวนะครับพี่นะครับได้เงินมาแต่ละบาทก็ใช้จ่ายให้พ่อให้แม่ให้ลูกนะครับก็ มีกินมีใช้กันนะครับก็ฝากพี่ๆด้วยนะครับเป็นแรงบันดาลใจให้ผมด้วยนะในการประกอบอาชีพนะขายรถฟอร์ดนะนะครับก็ มีอะไรก็ปรึกษาได้นะพี่นะทักไลน์มาได้นะทักไลน์ปรึกษาเรื่องรถได้นะครับหรือเรื่องอื่นก็ได้ครับพี่ทักไลน์มาคุยกันได้นะครับอ่าโอเคนะครับผมฝากด้วยนะครับพี่ เอฟ ซี เดี๋ยวผมลงไลฟ์ก่อนนะ เดี๋ยวฝนหยุดแล้วเดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้วนะครับก็เดี๋ยวมีเวลาผมจะไลฟ์สดให้ชมมันอีกนะครับเดี๋ยวไลฟ์สดนี้เดี๋ยวผมขอจบไลฟ์ก่อนนะครับพี่ เอฟ ซี นะครับฝากด้วยนะครับผมช่อง Ford Apple นั่นเองนะครับเจอหน้าเจอตากันหน่อยนะ อ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้าไลฟ์สดนี้ผมขอจบไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้านะพี่ๆขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ารับชมวันนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้านะครับสวัสดีครับ